ทำ ASPD ให้ถึง 190 โดยที่คอสส่วนหัวก็ยังไม่ได้ใส่หลายคนที่ปั้น Crusader มานะครับ ก็จะเลือกเป็น Strength ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นใส่ agi ไปเลย 99 นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวที่มาช่วยทำให้ ASPD นั้นเยอะ ง่ายสุดเลยก็คือ status ที่เป็น agi ใช่ไหมครับ หรือบางคนอาจจะเพิ่ม agi ที่การ off cost ในการสวมใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างก็ว่ากันไป และอีกวิธีหนึ่งครับก็คือการเพิ่ม ASPD โดยตรงเลยยกตัวอย่างเช่นปีกตรงนี้เนาะเห็นไหมผมคลิกขวานะครับดูปุ๊บก็จะมี off ที่เป็น ASPD บวก1เลยนะครับบวก1เข้าไปเลยนะ ไม่ต้องไปคิดเปอร์เซ็นต์ AG อะไรต่างๆ ไม่ต้องเลยนะครับ แน่นอนครับก็จะแลกมาซึ่งราคาที่สูงขึ้น ทีนี้เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าตอนนี้ ASPD เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะกดเป็น VIP ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะกด VIP ก่อนนะครับ เรียกเจ้าแมวน้อยออกมา แล้วก็ไปที่ต้องขออภัยเสียงด้วยนะครับมันจะเป็นแบบมีเสมหะเนาะโอเค กลับเข้ามาเรื่องเราต่อนะครับ ก็กดไปที่ buff all 7นะครับ ก็ซื้อไปเลยครับปึ๊บอันนี้สำหรับคนที่เติมเงินเป็น VIP เท่านั้นนะครับ ก็จะสามารถซื้อตรงนี้ได้เนาะเห็นไหมตรงนี้เราจะได้ status ขึ้นมานะครับ เป็น all บวก7เลยนะครับ ทุก status เลย ทีนี้ให้พระ AB นะครับ เสร็จแล้วกด skill ของครูนะครับ skill Spear Quicken นะครับของ Crusader ปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับก็มากดยาเร่งสีแดงตัวนี้นะครับ Berserk ปุ๊บ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ ASPD เป็น 189 แล้วทำไมไม่ 190ทำไมผมถึงบอกบนหัวว่า 190 ก็เพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยคือต้องเก็บเงินเนาะก็คือในส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยผมใส่เป็นไซคอบ max HP อีก50 แต่ในส่วนนี้ผมจะซื้อเป็นผมคิดว่านะครับมาบอกเพื่อนๆก่อนเนาะเผื่อเพื่อนๆอาจจะทำตัวคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ status คล้ายๆกันของก็คล้ายๆกันนะครับ อาจจะไปซื้อตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นก็อย่างที่ขึ้นหน้าจอค้างไว้นะครับ ก็คือเราจะต้องซื้อหูซิกรันอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งราคานั้นสูงเอาเรื่องเลยนะครับ ราคาสูงแล้วนะ ไปเจออีกเจ้าหนึ่งสูงกว่านี้อีกแต่ถ้าเพื่อนๆพอจะมีงบนะครับ เพื่อที่จะไปฟาร์มเนาะคือซิกรันนะครับ อีกแค่อันเดียวนะแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ ASPD เป็น 190 เลยถูกไหมอันนี้คือผม guideline ให้นะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะ ผมยังตัดสินใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการอัพ status นะครับ ตอนเนี้ยผมเลเวล 99 แล้วใช่ไหม แต่ยังคำนวณ status ไม่ลงตัวนะครับ ว่าจะเอายังไงดี ผมลองไป test damage นะครับ ลองไปตีอยู่ที่กิฟเนียแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าฮิตนะครับ เราสามารถที่จะตีได้อยู่นะ แต่ตัวที่เป็นตัวผู้หญิงอะหรือเพื่อนๆเขาจะเรียกว่าผัวเมียใช่ไหมซึ่งตัวผู้ชายนะครับ เราตีโดนอยู่แล้ว แต่ตัวผู้หญิงเนี่ยเราอาจจะต้องมีฮิตเพิ่มอีกสักนิดนึง ถึงจะทำให้ตีโดนแบบ 100%เนาะแต่ว่าตอนเนี้ยผมลองไปตีมาแล้วประมาณ 90%แต่คนที่เล่นครูอ่ะส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ได้ตีอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามัน drop ยาก ดังนั้นนะครับ status ผมก็เลยเป็น DEX แค่ 40 เพราะว่า เรายังได้ฮิตจากตัวนี้อยู่นะครับเนี่ยประดับนะ ประดับของนักดาบเห็นไหมครับ ก็จะมีค่าฮิตด้วยเห็นไหมฮิตบวก10โอเค กลับมาที่ การแต่งตัวของผมว่าทำไม ผมไม่ต้องมีคอสเลย ก็สามารถมี aspd ได้ ถ้าเกิดบวกซิกรันเข้าไปใช่ไหมก็เป็น 190 แล้วอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนที่เป็นคอสนะครับ เราสามารถออฟเป็นแบบเพิ่ม ATK หรือเพิ่มอะไรก็แล้วแต่คุณอะย้อนกลับมาที่หน้าแต่งหน้าชุดนะครับ ที่เป็นอย่างนั้นก็คือ ผมมี agi ที่มันมาจากส่วนนี้ครับ อันนี้คือปีกทองนะ ซึ่งมันได้จากกิจกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย status นี้แล้วก็ของแต่งตัวแบบนี้ก็คือต้องเป็นคนที่มีปีกทองอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะไปซื้อตัวอื่นมันก็แพงใช่ไหมซึ่งปีกทองมันได้ฟรี เราลองเอามา adapt ใช้เรามาปรับปรุงใช้เนาะแต่เสียดายอยู่อย่างหนึ่งครับค่าฟรีผมน้อยเพราะว่าผมใส่เป็นเลดิกตรงนี้ ถ้าเกิดผมใส่เป็น Whisper นะครับจะช่วยให้ค่าฟรีเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยปีกทองอ่ะมันได้อะไรครับ เอาแบบอันที่สำคัญสำคัญที่มันมีผลกับ ASPD นะครับก็คือเห็นไหมเขาบอกว่าถ้าเรา strength เนี่ย 90 ขึ้นไป ก็จะมี all status นั้นบวก 1 ก็แสดงว่าเราได้ AG เพิ่ม 1ต่อไปนะครับ มาดูหมวกครับ หมวกตัวเนี้ยก็จะได้ all status อีก 2 ใช่ไหมครับ ก็บวกอีก 2 ถูกไหมก็เป็น 3 ต่อไปครับ ก็จะมาดูที่เสื้อ เสื้อก็มี AG อีก 2 นะ ถูกไหม ก็บวกกันไปกับ 3 เมื่อกี้ใช่ไหมเขาก็เป็น 5 AG ที่ได้แค่ 5 นะ ถ้า AG เพิ่ม 5 เนี่ย ก็ไม่สามารถจะทำให้ ASPD เพิ่ม 1 ได้ครับ แล้วถามว่าผมเอา AG เพิ่มมาจากไหนล่ะ ก็มาจากเจ้าตัวนี้ครับ ไม่ใช่ AG ด้วยนะ ลองคลิกขวาดูนะครับ นี่คือแหวนปีนะ มันจะมีคำว่า ASPD บวก 3%ซึ่งมันคำนวณบางคนอาจจะคิดว่ามันก็คล้ายๆกับ AG 1นั่นแหละ ASPD บวก 3%นั่นแหละ ถามว่าถูกไหมมันก็ถูกส่วนหนึ่งนะ แต่ก็มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดคุณมี ASPD ที่มันสูงอยู่แล้วอ่ะ แล้วมาบวกกับอีก 3%อ่ะ มันอาจจะมากกว่า 1 มันอาจจะเทียบกับ AG ได้มากกว่า 1 AG ครับ ถามว่าทำไมครับ ผมทดลองให้ดูนะ ตอนนี้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมลองถอดแหวน 1 ปีออกก่อนนะครับ เมื่อกี้เรามี AG 5 ใช่ไหม ถ้าเราถอดแหวน 1 ปีออกครับ เห็นไหม ASPD เหลือ 188 ครับ อ่ะ เราใส่คืนไปก่อน โอเค ตอนนี้ ASPD เป็น 189 หรือถ้าเกิดเราใส่หมวด Sig Run นะครับ ซึ่งผมที่ต่างเป็น 190 ก็แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดบอกว่า 3%มันก็คือ AG 1 นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าถ้าเกิดผมถอดแหวนออกนะครับ แล้วใส่ AG 1 เข้าไป ซึ่งถ้าใส่ AG 1 เข้าไป มันจะต้องกลับมาเป็น ASPD 189 ถูกไหม ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ Bruce นะครับ ก็จะมี AG บวก1เนาะ ทีนี้ผมลองใส่เข้าไปดูนะครับปุ๊บ เป็นไงครับ ASPD ยังเป็น 188 อยู่ มันควรจะได้ 189 ใช่ไหม เพื่อนๆก็จะบอกว่าอ้าว แสดงว่ามันเท่ากับ AG บวก2เหรอ โอเคงั้นผมถอดตรงนี้ออกนะครับ AG ยังเป็น ASPD ยังเป็น 188 อยู่ใช่ไหม ผมใส่บูทไปอีกข้างหนึ่งครับ ปึ๊บ ก็คือ AG เพิ่มอีก 2 นะ ยังได้ ASPD 188 อยู่เลย เพราะฉะนั้นผมถอดออกก่อนเนาะ เดี๋ยวใส่แหวนปีเหมือนเดิมก่อน เห็นไหมก็เป็น ASPD 189 แล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณมี ASPD ที่สูงเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมันอาจจะมีผลหรือมีค่าที่มากกว่า AG 1 นะครับ อันนี้ไม่ได้พูดถึงมือมานะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณต้องใส่มือมา 2 อัน ก็อาจจะทำในชุดนี้ไม่ได้นะครับ พอดีมือมามันก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ ผมก็เลยว่า เออเราเอาแบบงบกลางๆดีกว่าเนาะ น่าจะพอไหวนะครับ ปีกก็ฟรีเนาะ แหวนตอนนี้ก็ถูกแล้ว ผมซื้อมาแบบ10 กว่าล้านตอนนี้5 ล้านเอง ปากตรงนี้นะครับ ไม่มีก็ได้เนาะ เพราะปากมันแค่เพิ่มอัตราการ drop เพิ่ม5เนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปีกทองมันดีตรงนี้ครับ คือเราจะได้อัตราการ drop เพิ่มขึ้นอีก 10% แต่ว่ามันจะใช้ได้แค่ถึงตุลาปีนี้นะครับ ปี 66 แต่ว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละ 10% เลยนะครับ บวกกับปากอีกเนาะ บวกกับปากอีก 5% โอเค เพราะฉะนั้นมาสรุปในสรุปก่อนนะ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมอะแน่นอนครับ ผมไม่ได้ไปเพิ่ม AGI จากในส่วนคอสใช่ไหม แต่ผมมาเพิ่ม AGI ที่มันอยู่ใส่ที่ตัวเลยก็คือบนหัวนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ เพิ่มเป็น all status บวก2เนาะ แล้วก็จะมีเสื้อนะครับ ซึ่งก็จะได้ AGI บวก2อีก แล้วก็มีปีกทองอีกนะครับ ที่เป็น all status อีกบวก1แล้วก็จะมีปีกทองนะครับ เพิ่มขึ้นอีก 3% ASPD นะ และปีกทองมันยัง combo เห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่ม SP แล้วก็ HP ด้วยนะครับ มันก็เลยคุ้มนะ ถ้าเกิดเราซื้อแค่แหวนเข้ามาใส่กับปีกทองนั่นเองนะครับ ซึ่งปีกทองมันก็ดีอยู่แล้วเนาะ และพอเราได้สิ่งนี้เดี๋ยวผมใส่ AB ก่อนนะครับ โอเค ก็คือนั่นคือ AGI นะครับ บวกกับเปอร์เซ็นต์ ASPD ที่ได้ จึงทำให้ ASPD นะผมเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเลย ทีนี้สิ่งที่ผมจะทำให้เป็น ASPD 190 ใส่ซิกลันนะครับ หรือจะเปลี่ยนปากตรงนี้นะครับ เป็นปากที่มันบวก ASPD บวก1ปากโปลิ่งอ่ะ ปากโป่งนั่นแหละ ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเลือกได้ว่าเราจะใส่ตรงไหน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีแบบชุดคล้ายๆผม หรือว่ามีปีกทองอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะลองadapt ใช้แบบผมเนาะ แล้วคุณก็จะได้ ASPD ที่ 190 เหมือนกัน ส่วนคอร์สที่เป็นส่วนหัวนะครับ อาจจะไปเพิ่มATK ก็ได้เนาะอะไรทำนองนี้นะครับ และสิ่งที่ได้จากชุดนี้ทั้งหมดอีกนะ ก็คือตัวเนี้ยก็จะได้ SP เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ปีกทองเอ้ยแล้วก็แหวนทองเนี่ยก็จะได้เห็นไหมครับ เป็น Max SP เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะ ยังได้ ATK อีก 3%เนาะเห็นไหมฮิตอีก 3 นะครับสำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่องของ SP นะครับว่ามัน SP จะหมดใช่ไหมก็ต้องบอกเลยนะครับว่า SP ไม่มีหมดตัวนี้นะครับของผมเนี่ย สุ่มนะผมซื้อค้อนมาค้อนเดียวเลยนะครับก็ตีบวกเลยนะได้บวก4เลยนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ SP เนี่ยมันมีโอกาสดูดได้สูงมากขึ้น SP ที่ผมได้จาก เจ้าตัวคอสมาแก่ SP ผมที่ผมลงไปนะครับคือ AB ตรงเนี้ยพอ AB หมดคือผมมาเป็นคนที่ชอบมี AB ตลอดไง แล้วทีเนี้ยพอ AB หมดเนี่ยผมก็ต้องกลับมาเติม SP เติมมานาอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวัดกันที่ AB หมดเนี่ย SP ยังไม่หมดนะครับ SP ก็คือจะเหลืออยู่พอสมควรเลยนะแล้วแต่คนเล่นนะบางคนอาจจะแบบ อยู่ต่อจนกว่า SP จะหมดก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมอะชอบที่จะมาเติม AB พอดีนะครับมันจะเป็นรอบพอดีอะดังนั้นก็ status แบบเนี้ยสามารถลงได้ไม่มีปัญหาอะไร SP ก็ไม่หมดนะครับ AB หมดก่อน แล้วก็พอ AB หมดอะ ASPD มันก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็อยากจะกลับมาอยู่แล้วฟาร์มได้ระดับหนึ่งเลยนะครับคือดีเลยแหละดีระดับหนึ่งเลย แต่แน่นอนครับก็จะสู้คนที่มีค่าฟรีเยอะๆไม่ได้หรือว่าคนที่เป็น AG 99 อะไรทำนองนี้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาแนวทางอื่นๆอยู่แล้วก็อาจจะใส่ชุดที่มันเป็นแบบเหมือนผมอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีปีกทองอยู่แล้วลองไป adapt ใช้กันดูนะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับไอเยอะมากขอทุกคนโชคดีครับ